เพลง เพลง
สวัสดีค่ะ เราจะมาตัดเหล็กกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะมาตัดเหล็กกันนะคะ วันนี้
รอ
ใช่ค่ะ
เธอเหรอจะตัด
ไม่ค่ะ
บอกว่าเทศ
กินดี เอาไปจุ่มหัว
เออเดี๋ยวทุกคน
จับทุกคนมันนี่กูละเงืด แต่แม่นอยากเฮ็ด
สลับมือ
อย่าเพิ่งทายเพิ่นออกเหล็กก่อน
มาขายเหลี่ยมตาดิ
เอา
มาสูบหนาด้วยตลก
จะเป็นโครงตามที่เขาอันนี้ละ
อันอันนั้นนวดนวดปลานวด
เอ้ยเอาอันตัวนั้นตัวนั้นเขาก็เอาไปตัดเป็นวงกลม บังกล้อง ไม่เสือแบบตอมเลยดี
อะไร ไม่แล้วมันแผลเป็นแล้วนะเนี่ย
จับจับใส่นี่เบิ่ง เออดึงมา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 เอาอันนี้จับใส่เออมึงจับไว้ เออเดี๋ยวไอ้มาเฮ็ดเนาะ เออ
มึงกลับมาทางนี้
เอานี่มา
พูนอ้อมไปพูน
เอาอันนี้ขึ้นมาอีก
อ้อมไป
มันอันนี้บ่ได้
บอกว่าข้างล่างมันเอียงอยู่แล้ว
เออเห็นไหมเลยค่ะ
เอาไปอีก
ใช่ไหมบ่
ข้างล่างนี่ เอาเลย
อืมขันลอยกระซ้างมันเฮาเอาปิดอยู่แล้ว
ดึงให้มันตึงๆเอา
ข้างใน
เอาเขาข้างใน
บอกว่ามันมันอุ่นแบบ
มันตึง
กูไปถ่ายนู่นค่ะมีสาระอยู่นู่น
สาวกัดให้ไป
ที่ไม่ออกมาวะ
อ่าตรงพ่อ
ห้างละจี
ถูก เดี๋ยวฟังท่านนั้นบ่ฟังท่านนั้นสีขาวบ่
มา อีเนี่ยทีมกะยะ เออ ทีมค่ะ เออเลิศอาทิ้ง เอ้ย